คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ พบกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็ Fortune Rabbit นะเพื่อนๆ เกมของค่าย PG นะ เดี๋ยวไปกันเลยฮะ จะได้ไม่เสียเวลา วันนี้ผมจะขอแบบเน้นๆเลยนะเพื่อนๆ ไปต่อฮะ ลุยอย่างเดียวเพื่อน วันนี้เวลามีน้อยนะ เดี๋ยวจะเอาแบบได้เสียนะเพื่อน รีบเล่นรีบเลิกนะ โอเคฮะ ไป ลุย เกมนี้เขาว่าแตกดีนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะมันแตกจริงไหม ไปฮะ ไปยาวๆเพื่อนๆ ยังเงียบอยู่นะฮะ ไปต่อเพื่อน ลุย โอเคฮะ โอเค สวย มาแล้วฮะ 1,800 ไปต่อเพื่อน เริ่มมานะ เริ่มมานะ มาอีกแล้วฮะ 1,200 โอเค ไปต่อเลยฮะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเพื่อนเกมนี้นะ มาแล้วฮะ free spin ไหม ไม่นะ ยังไม่นะ ไปต่อเพื่อน ขยับ bet หน่อยดีกว่านะ เอาแบบได้เสียเลย เอาไวๆเลยเพื่อน โอเคฮะ สวย สนใจเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อนๆ ไม่ต้องเล่นอย่างผมก็ได้นะ เติม100ก็ได้เพิ่ม3เท่าแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าใครจะเล่นเยอะหน่อยก็เติม 1,000 ก็ได้นะ ก็ได้เพิ่มอีก 1,000 ยังไงก็คุ้มเพื่อนๆ GG 789 นะ เขามีโปรเรื่อยๆเพื่อนๆ กดติดตามผมไว้เลย โอเคฮะ ขยับไป300นะเพื่อน เดี๋ยวดูนะฮะ จะรอดหรือจะร่วง เอาละฮะ เบส300เงียบเลยนะเพื่อน ใจคอไม่ดีนะ อย่านะ อย่านะ โอเคฮะ ไปต่อ จะไปไวๆนะเพื่อน ยังไง ยังไง เบส300ยังไง ตัวทองยังไม่มาเลยฮะ โอ้เบ็ด300เงียบเลยนะเพื่อน ไปต่อไม่เป็นไรฮะ ลุยอย่างเดียว โอเคมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วไปต่อฮะ มาแล้วฮะ free spin ไหม ยังนะเพื่อน ไม่เป็นไรฮะไปต่อฮะ มาไหม โอเคสวยฮะ มา ขอคืน ขอเมื่อกี้คืนก่อนนะเพื่อน มาอีกแล้วฮะ โอเคมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอเคสวยฮะ ได้ชุดนี้ไปรู้เรื่องเลยนะเพื่อน มาฮะ 15,000นะฮะ ทีสุดท้ายว่าไง โอเคไม่เป็นไรฮะ 15,000นะเพื่อนๆ รีบมารีบไปนะ โอเคฮะเพื่อนๆก็ได้แล้วนะเดี๋ยวผมก็ลาตรงนี้เลยแล้วกันนะเพื่อนๆ เวลามีน้อยนะ นี่47,000แล้วนะเพื่อน ไม่กี่นาทีนะเพื่อนๆบวกมา10,000แล้วนะ กระต่ายนำโชคของจริงนะเพื่อน โอเควันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ